بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เนืมัตกับเรานะครับให้เราได้มีชีวิตนะมีลมหายใจมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถ พาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิด มาสู่อยู่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตามที่ได้รับ อามานะห์ตามที่รับมอบหมายแล้วก็เป็นการยืนยันเป็นการยืนหยัดในการปฏิบัติตามซุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในฐานะที่เรานั้นเป็นอุมมะห์ของท่านแล้วก็เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราปฏิญาณแล้วนะครับว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าขอปฏิญาณนะว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวนะครับที่ถูกกราบไหว้นะแล้วก็ขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์นะครับเราก็ต้องพร้อมที่จะปฏิบัตินะครับตามซุนนะห์ตามแบบอย่างของท่านรอซูลนะครับแล้วก็ตาม คำสั่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเราใช้เรานะครับเป็นการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ เราก็จะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเราจริงจังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ก็จะจริงจังกับเรานะครับท่านรอซูลบอกนะครับว่าอินตัสตุกิลลาฮะยัสดุกกะนะครับถ้าท่านทั้งหลายเนี่ย จริงจังสัตย์จริงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะจริงกับท่านเราอยากจะได้ริสกีอยากจะได้ปัจจัยอยากจะได้โอกาสทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยาที่เราอยากได้ เราก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราปฏิบัติสิ่งที่รอซูลใช้ให้เราปฏิบัติเรากลับเพิกเฉยละเลยแล้วเราจะได้รับได้อย่างไร นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจนะครับแล้วก็มีความสามารถที่จะ เดินไปไหนมาไหนได้เนี่ยเราไปได้ทุกที่นะครับทุกที่ในแผ่นดินเนี่ยเราไปได้นะครับแต่การที่จะพาตัวเรามาสู่มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะมันสุดอยู่ที่ว่านั้นเราจะเอาชนะนัฟสูของเราเอาชนะตัวของเราเอาชนะอุปสรรคเอาชนะการเหนี่ยวรั้งของชัยฏอนได้หรือไม่นั่นเอง ผมเคยบอกหลายครั้งนะครับว่าหัวใจที่เข้มแข็งอีหม่านที่แข็งแกร่งนี่แหละครับมันจะเป็นตัวนำพาเรานั้นมาสู่มัสยิดมาสู่การปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในซูเราะห์อัลกาฟีนะครับถึงเรื่องราวที่เรานั้นจะต้องระลึกอยู่กับถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดในวันนี้ก็ดีในวันพรุ่งนี้ก็ดีโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้อง ฝากต้องมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับโดยการรำลึกถึงพระองค์นะครับเราอย่าได้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้เพราะมันยังมาไม่ถึงในเรื่องของอนาคตเนี่ย นะครับ อัลเลาะห์สอนเรานะครับในอัลกุรอานให้เรารู้เอาไว้นะครับอัลเลาะห์บอกนะครับ วะลาตะกูลันลิชัยอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกอดา นะและเจ้าเนี่ยอย่ากล่าวเกี่ยวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรานะครับอัลเลาะห์บอกว่าอย่ากล่าวกับสิ่งใดว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้นะแล้วพรุ่งนี้ฉันจะไปที่นั่นพรุ่งนี้ฉันจะไปที่นี่นะ อัลลอฮ์บอกว่าแล้วให้เราจะทำยังไงนะครับอิลลาอายะชาอัลลอฮุวัสกุรร็อบบะกะอิซานะซีตะวะกุลอาซาอายะฮดียานีร็อบบี ลิอักรบะมินฮาซารอชดา นะครับอัลลอฮ์บอกว่าเว้นแต่เราจะทรงประสงค์นะ เว้นแต่เราทรงประสงค์ก็คือหมายถึงว่าเรากล่าวเสร็จแล้วเราก็บอกอินชาอัลลอฮ์นะครับหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์นะครับพรุ่งนี้ฉันจะไปทำไอ้นี่กับท่านฉันจะไปกับท่านฉันจะเอามาให้ท่านนะหรือฉันจะไปทำอันนั้นฉันจะไปทำอันนี้คือเป็นเรื่องที่อนาคตนั่นแหละนะเรื่องในอนาคตเนี่ยถ้าเรารับปากกับใครอะไรไว้แล้วเราก็ต้องบอกอินชาอัลลอฮ์ด้วยนะครับแต่คำว่าอินชาอัลลอฮ์ของเราเนี่ยหมายถึงว่าเราตั้งใจที่จะทำให้ นะครับไม่ใช่ในใจเนี่ยอยู่แล้วว่า ไม่อยากทำให้แล้วไม่อยากไปไม่อยากอะไรต่างๆแต่ก็บอกอินชาอัลลอฮ์ไป นะ คือปากกับใจก็จะต้องตรงกันด้วยนี่นะครับ แต่หมายถึงว่า เรานั้นให้เราได้ระลึกเอาไว้นะครับว่าการที่เราทำนี้ก็คือเป็นการที่ทำให้เรานั้นระลึกอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ไม่ทอดทิ้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่สามารถจะทำสิ่งใดได้ด้วยตัวของเราเองบางทีเราคิดว่าเราทำได้นั่นแหละแต่พรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึง ถ้าเรารับปากแล้วก็ทำไม่ได้ นะมันก็จะเกิดการเสียหาย นั่นแหละอย่างบางทีเนี่ยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์จะพรุ่งนี้จะไปนั่นพรุ่งนี้จะไปนี่พรุ่งนี้จะนัดกันแล้วจะไปตรงนั้นตรงนี้พอตกกลางคืนเสียชีวิตซะก่อนนี่ ก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะไปนะครับเพราะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอย่ากล่าวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ นะคือในสิ่งที่เป็นเรื่องของอนาคตเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราไม่อาจจะล่วงรู้ได้ว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะจะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวจะไปได้หรือจะไปไม่ได้นะ จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นเองเพราะอัลลอฮฺบอกว่าอิลลาอายะชาอัลลอฮฺเว้นแต่อัลลอฮฺนั้นทรงประสงค์นะ อัลลอฮฺทรงประสงค์ถ้าเราบอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอินชาอัลลอฮฺจะทำให้นะ อินชาอัลลอฮฺพรุ่งนี้จะไปนะแต่ถ้าอัลลอฮฺทรงประสงค์เนี่ย คือเราตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปนะหากอัลลอฮฺทรงประสงค์เราก็คงได้ไป นะครับหรืองานที่เราทำเนี่ยโอ้ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะต้องสำเร็จนะจะต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ อินชาอัลลอฮ์นะหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเราคิดว่าเราเนี่ยทำได้ด้วยความสามารถของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะงานเรามีหน้าที่ทำมีหน้าที่คิดให้รอบคอบวางแผนให้ดีให้รัดกุมแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ก้าวข้ามความวิตกกังวลความกลัวไปให้หมดนะครับแล้วก็มอบหมายทุกอย่างต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินชาอัลลอฮฺ หมายรวมว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็จะต้องน้อมรับให้ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่มุสลิมนั้นควรจะทำอัลลอฮฺบอกเว้นแต่อัลลอฮฺนั้นทรงประสงค์นะครับ วัสกุรร็อบบะกะอิซานะซีตะนะ และจงรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้นเมื่อเจ้าลืมนะ เวลาเราลืมเนี่ยให้เรานึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ จะกล่าวตัสบีฮ์ก็ได้นะ ซุบฮานัลลอฮ์นะ เราลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺเพราะการหลงลืมเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยเจตนาหรืออะไรต่างๆมันเป็นเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะ <coughs> เมื่อเราหลงลืมแล้วเราก็ขอนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อินชาอัลลอฮฺพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะช่วยเรานะครับตรงนี้นะครับ วะกุลอาซาอายะฮดียนิร็อบบีลิอักรมินฮาซารอชดา และจงกล่าวว่าบางทีพระผู้เป็นเจ้าของฉันนั้นจะทรงชี้แนะทางที่ถูกต้องที่ใกล้กว่านี้แก่ฉัน นะ คืออัลลอฮฺนั้นจะประทานความสำเร็จให้ชี้แนะทางที่ถูกต้องให้นะเวลาเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับให้เราขอนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นขอพระองค์ได้โปรดชี้แนะทางที่ถูกต้องให้แก่เราด้วยเถิดนะครับในการดำเนินชีวิตก็ดีในการปฏิบัติตามหลักการของศาสนาก็ดีนะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้แนะเราให้สู่ทางที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะเรานั้นไม่มีความรู้นะหรือเราอาจจะรู้เท่าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานให้นะครับแล้วก็ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นซึ่งเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสมควรที่จะได้กระทำนั่นเองนะครับและขณะเดียวกันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกด้วยนะครับว่าให้เรานั้นทำยังไงนะครับวัสบิดนัฟสกะมัลลซีนยะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาติวัลอาชียูรีดูนะวะจฮะนะครับ <coughs> อัลลอฮฺบอกว่า และจงอดทนต่อตัวของพวกเจ้าอดทนต่อตัวของเจ้าจงอดทนด้วยนะจงสบัรจงอดทนในการดำเนินชีวิตเนี่ยร่วมกับบรรดาผู้วิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขานะทั้งยามเช้าแล้วก็ยามเย็น นะให้เราสบัรอดทนนะครับร่วมกับบรรดาผู้ที่วิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้าคือให้มีความสบัรอดทนแล้วก็ ร่วมกันกับบรรดาผู้ที่วิงวอนให้เราเนี่ย มองหรือสมาคมคบค้ากับคนที่เขาวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาทั้งยามเช้าและก็ยามเย็น ในญะมาอะห์เดียวกันเหมือนที่เรามาร่วมกันในการละหมาดร่วมกันในการทำกิจกรรมในเรื่องของความดีร่วมกันในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้เรามองตรงนี้นะครับโดยที่ โปรดโดยหวังความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่เรายืนหยัดในการที่เราปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมกันกับผู้ที่ปฏิบัติเช่นเดียวกันเนี่ยนะ ด้วยกับความหวังในความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังชื่อเสียงไม่ได้หวังเกียรติยศทรัพย์สินเงินทองนะหวังความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วเราบอกนะครับว่าวะลาตะลูไอนา วะลาตะลูไอนากะอันฮุมตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยา นะ วะลาตุติมันอักฟัลนากอลบะฮูอันซิกรินาวัตตะบะฮาวาฮุวะกานะอัมรูฟุรูตอ นะครับ และอย่าให้สายตาของเจ้าเนี่ยหันเหออกจากพวกเขา คือหมายถึงว่าไม่ให้เราเนี่ยไปมองคนที่เขาเหนือกว่าเราหรือเป็นคนที่เขามีเกียรติยศสูงส่งในสังคมแต่เขาไม่ได้ตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้าจะแคร์ก็แคร์คนที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราใส่ใจคนที่เขาตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเขาจะมีฐานะยากจนมี เป็นคนที่ไม่ได้มีคนรู้จักในสังคมก็ตามนะแต่คนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะครับ ให้เรามองตัวนี้นะครับไปมองคนที่เขา มีความสูงส่งทางด้านสังคมแต่เขาเนี่ย ไม่ได้น้อมรับตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับอัลเลาะห์บอกว่าอย่าให้สายตาของพวกเจ้านั้นหันออกจากพวกเขาขณะที่เจ้าประสงค์ความสวยงามขณะที่เจ้าประสงค์ความสวยงามแห่งชีวิตในโลกนี้นะ อัลเลาะห์ก็บอกนะครับคืออย่าไปหวังเราอย่าได้ไปหวังเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆในโลกดุนยานี้เลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จีรังยั่งยืนอะไรเลยนะครับแต่ ในการพบกับวันอาคิเราะห์นั้นได้เป็นโลกที่จีรังเป็นโลกที่ยั่งยืนมากกว่านะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้เราให้น้ำหนักต่อสิ่งนี้ให้มากๆนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าและเจ้าอย่าเชื่อฟังผู้ที่เราทำให้หัวใจของเขานั้นละเลยจากการรำลึกถึงเรานะ ถ้าคนที่หัวใจของเขาเนี่ยละเลยจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าไปให้น้ำหนัก อย่าไปให้น้ำหนักมากแม้ว่าจะเป็นคนที่สูงส่งในสังคมเป็นผู้ที่มีเกียรติยศชื่อเสียงในสังคมก็ตามทีเถอะนะ เขาก็เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาเหมือนกันนะครับแต่ประเภทของบ่าวนี่ต่างกันนะเป็นบ่าวที่สุกอที่ขอบคุณหรือเป็นบ่าวที่เนรคุณ นะ มีสองอย่างนั่นเองในอายะนี้เราบอกว่าเจ้าอย่าไปเชื่อฟังนะคนที่เราทำให้หัวใจของเขานั้นละเลยจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเรา ที่อัลลอฮฺทำให้หัวใจของเขาละเลยก็เนื่องจากเขาดื้อรั้นนะครับเขายะโสโอหังนะครับเขาคิดว่าเขาจะอยู่ในดุนยานี้อีกนานนะยังไม่ต้องรีบทำก็ได้นะมัสยิดยังไม่ต้องรีบมาก็ได้นะครับ ทั้งที่เขาก็รู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่สามารถจะลุกขึ้นไปไหนมาไหนได้ไม่สามารถจะขยับตัวไปไหนมาไหนได้ อยากจะไปก็ไปไม่ได้แล้วตอนนั้น นะครับเพราะอะไรเพราะ สุขภาพร่างกายสังขารมันไม่อำนวยเสียแล้วนะครับแต่ขณะที่ยังดีๆอยู่ตอนนี้นะครับเดินเหินไปไหนมาไหนได้ไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไปได้แต่จะออกจากบ้านมาสู่มัสยิดมาร่วมกันในการสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหตุไฉนทำไมจึงมาไม่ได้อันนี้มันก็อยู่ที่หัวใจของแต่ละคนแล้วนะครับว่าเราจะมีความ สำนึกมีความแน่วแน่มีการยืนหยัดแล้วก็มุ่งมั่นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับใครนะครับจนเกินความสามารถนะครับอยู่ที่ตัวของเขาเองนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าและ อย่าเชื่อฟังผู้ที่เราทำให้ใจของเขาละเลยจากการระลึกถึงเราและปฏิบัติตามอารมณ์ต่ำของพวกเขา นะ คนที่เขาละเลยจากการระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของเขาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเรานะครับไม่ให้เราไปเชื่อไปฟังไม่ให้เราไปสนใจใส่ใจหรือสมาคมกับเขา นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกห้ามไว้อัลลอฮ์บอกและกิจการของเขานั้นจะต้องพินาศสูญหายกิจการที่เขาทำนั้นอัลลอฮ์บอกจะพินาศจะสูญจะหายไปนะครับเพราะเขาละเลยจากการระลึกถึง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะ และอายะหนึ่งสุดท้ายนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนาอามานูวะอามิลุศอลิฮาติอินนาลานุฎีอุอัจรมันอะห์ซะนะอามาลาแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็ทำความดีทั้งหลายนะครับศรัทธาและก็กระทำความดีทั้งหลายนะครับเราจะไม่ทำให้การตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นต้องสูญหายอย่างแน่นอนนะครับนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเอาไว้นะครับว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็กระทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะเรามาถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะจะไม่ทำให้การงานการตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นต้องสูญหายไปอย่างแน่นอน นี่คือคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เอาไว้นะครับว่าการผลงานหรือการกระทำความดีของผู้ศรัทธานะและที่กระทำความดีเอาไว้เนี่ยนะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้นะและไม่ทำให้ความดีของเขานั้นสูญหายเราจะได้รับการตอบแทนนะทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์โดยเฉพาะในอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเตรียมเอาไว้นะครับเตรียมการตอบแทนเอาไว้เตรียมไว้ยังไงอัลลอฮฺบอกว่าอุลัยกะละฮุมญันนาตุอาดนินตะจรีมินตะตีมุลอันฮารุนะอัลลอฮฺบอกชนเหล่านั้นแหละสำหรับพวกเขาจะได้รับสวนสวรรค์อันหลากหลายเป็นที่พำนักนะครับซึ่งมีลำน้ำไหลสายไหลผ่านณเบื้องล่างของพวกเขานะครับ <coughs> ยุฮัลลานะมินฮามินซาวิรมินซะฮับวะยัลบะซูนะซิยาบันคุดรอมินซุนดุซิว วะอิสตับรกิมุตะกีนะฟีฮาอะลัลอารออิกนะอัลลอฮฺบอกว่าณ เบื้องล่างของพวกเขามีลำน้ำไหลสายไหลผ่านแล้วก็ในสวนสวรรค์เนี่ยอัลลอฮฺบอกว่า พวกเขาจะได้ประดับกำไลทองและก็สวมอาภรณ์ที่สีเขียวนะทำด้วยผ้าไหมละเอียดและก็ผ้าไหมหยาบแล้วก็นอนเอกเขนกกันบนเตียงในสวนสวรรค์นะครับนอนสนทนา เจรจากันนะครับสอบถามเรื่องราวต่างๆในดุนยาเป็นมาอย่างไรอะไรยังไงนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขในสวนสวรรค์นั่นแหละนะครับก็มีทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์มีทั้งอาหารการกินมีทั้งคนรับใช้สาวใช้เวียนวนคอยรับใช้นะนี่คือสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ว่าจะตอบแทนให้กับคนที่ศรัทธาและก็ทำความดีนะครับและผู้ที่ซอบัรอดทนในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าเนี่ยมัสวาบูฮัสนันมุรตะฟะกอนะครับ นะเป็นการตอบแทนที่ดียิ่งและเป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมนะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราเพียงบางส่วนให้เราได้รับรู้เอาไว้เพื่อที่ผู้ศรัทธาและก็ทำความดีนั้นจะได้มีกำลังใจนะครับมีความหวังนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตในอาคิเราะห์นะครับคือไปอยู่ในสภาพของกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในสภาพของผู้ศรัทธาและก็กระทำความดีแล้วก็เป็นผู้ที่ปราศจากความผิดนะเตาบะห์สารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องครับ <coughs> ชีวิตเราแต่ละคนเนี่ยมันมีเวลาที่จำกัดนะครับแล้วก็ ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับจะเหลือมากหรือเหลือน้อยในดุนยาไม่มีใครรู้นะครับแต่สิ่งที่เรารู้คือเราต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ หัวใจของเราจะต้องมีความรำลึกผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวันนะครับในทุกๆช่วงเวลาอย่างน้อยๆเนี่ย5เวลาเนี่ยก็จะต้องผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้วและยัง ในเรื่องของการละหมาดสุนัตต่างๆพวกนี้อีกนะครับพี่น้องก็อย่าได้ทิ้งนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุนัตรอวาติบก่อนและหลังละหมาดนะครับพระดูนะครับก่อนซุบฮี2รอกาตนะครับ ก่อนซุรี4รอกาต2ทีละ2นะ4รอกาตนะหลังซุรีอีก2รอกาตนะครับหลังมักริบอีก2รอกาตหลังอิชาอีก2รอกาตนะครับทั้งหมด12รอกาตเนี่ยตรงนี้อย่าได้ทิ้งนะครับเพราะเราสัญญาไว้ในหะดีษนะครับว่าใครที่ยืนยันในการรักษาการละหมาดสุนนะรอวาติบตรงนี้12รอกาตเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะสร้างบ้านหนึ่งหลังให้ในสวนสวรรค์ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับไม่ต้องซื้อหาเลยนะครับแล้วทำให้เราหัวใจของเรานั้นผูกพันอยู่กับพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในแต่ละวันนะครับแล้วเราจะกระทำสิ่งใดในวันรุ่งขึ้นหรือในอนาคตเนี่ยจะต้องระลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยโดยกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าปีหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับจะต้อง มีการระลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาด้วยเพราะเราไม่สามารถจะสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ที่ประทานความสำเร็จให้กับเราในกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองครับก็ฝากพี่น้องตรงนี้ครับอะกูลกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์